10 วิธีเห็นผี สำหรับผู้ที่อยากลองดี คำเตือน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง 1. ไปสถานที่เฮี้ยนตอนกลางคืน เช่นสถานที่ร้างวัดเก่าป่าช้า โรงพยาบาลร้างหรือสถานที่ที่มีคนเสียชีวิตบ่อยๆ เป็นจุดที่มีโอกาสเจอสิ่งลี้ลับมากที่สุด 2. เล่นผีถ้วยแก้วผีเหรียญ เป็นการทำพิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณ โดยใช้ถ้วยแก้วหรือเหรียญ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เชื่อกันว่าสามารถเปิดประตูให้วิญญาณเข้ามา 3. สวดมนต์บทเชิญผี ในบางตำรามีคาถาหรือบทสวด ที่เชื่อว่าสามารถเรียกวิญญาณเช่น บทเชิญดวงวิญญาณ หรือการท่องนะโมสามจบ กระจกหลังเที่ยงคืน 4. จ้องกระจกตอนตีสาม ความเชื่อโบราณ บอกว่าหากเราจ้องกระจกนานๆตอนดึก โดยเฉพาะเวลาตีสามอาจเห็นบางสิ่งสะท้อนกลับมา 5. นอนใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เก่าแก่โดยเฉพาะต้นตะเคียน หรือต้นโพ มักเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ หากไปนอนใต้ต้นไม้ตอนกลางคืน อาจได้ยินเสียงแปลก ฮ่าฮ่า 6. ขับรถไปตามถนนที่มีเรื่องเล่า หลายเส้นทางมีตำนาน เกี่ยวกับวิญญาณ ที่มักปรากฏตัวให้เห็น เช่นถนนร้างที่มีอุบัติเหตุบ่อยๆ หรือสะพานที่มีคนกระโดดน้ำตาย 7. ใช้แป้งโรยรอบตัวตอนกลางคืน มีความเชื่อว่า ถ้าโรยแป้งไว้บนพื้นบริเวณรอบตัว ตอนกลางคืนอาจเห็นรอยเท้าปริศนาหรือเงาบางอย่างปรากฏขึ้น 8. นั่งสมาธิในที่มืด การฝึกจิตให้นิ่งและปล่อยว่าง ในที่เงียบสงัดเช่นป่าช้าหรือห้องร้างอาจทำให้รับรู้ถึงพลังงาน หรือเงาของวิญญาณได้ง่ายขึ้น 9. ถ่ายรูปในที่มืด กล้องถ่ายรูปโดยเฉพาะกล้องฟิล์มหรือโหมดกลางคืนของโทรศัพท์ บางครั้งอาจจับภาพบางสิ่ง ที่ตาเปล่ามองไม่เห็น 10. อาบน้ำกลางดึกโดยไม่เปิดไฟ เชื่อกันว่าการอาบน้ำในที่มืดสนิท สามารถทำให้เราสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับที่อาจอยู่รอบตัวได้ง่ายขึ้น ถ้าลองแล้วอย่าหวาดกลัวจนเกินไป เพราะบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น อาจกำลังมองคุณอยู่ก่อนแล้ว